รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัล ในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel ในพอดแคสต์นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงประโยชน์จากการทำ SEO ค่ะ หากคุณกำลังมองหาวิธีการสร้างการรับรู้ต่อแบรนด์ของคุณ บนโลกออนไลน์ในระยะยาว หรือต้องการขยายกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เครื่องมือสำคัญอย่าง SEO หรือ Search Engine Optimization คือกุญแจดอกสำคัญ ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณไปได้ยาว ไปได้ไกล และไปได้ในวงที่กว้างขึ้นค่ะ พอดแคสต์นี้นะคะ จะช่วยให้คุณเห็นถึงประโยชน์ของการทำ SEO มากขึ้น ประโยชน์ข้อแรกของการทำ SEO ก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจและเว็บไซต์ค่ะ ยิ่งอันดับของเว็บไซต์อยู่สูงมากเท่าไหร่ ในหน้าการแสดงผลของการค้นหาใน Search Engine ไม่ว่าจะเป็น Yahoo Google หรือ Bing ยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นหลายต่อหลายบริษัทจึงใช้ SEO หรือการจ้างทำ SEO ในคีย์เวิร์ดสำคัญ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจ ให้เวลาในการพัฒนาเนื้อหาหรือคอนเทนต์ในเว็บไซต์ ให้มีความน่าสนใจ มีความน่าเชื่อถือ เลือกคีย์เวิร์ดให้ตรงกับคำค้นหาที่อยู่ในเทรนด์ทั้งหมดนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มโอกาสให้เว็บไซต์คุณถูกค้นเจอได้ง่ายขึ้น เมื่อค้นเจอง่ายขึ้นแล้วนะคะก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงคนที่กำลังสนใจในคีย์เวิร์ดนั้นๆ ให้เขาเข้าถึงสินค้าหรือบริการเราได้มากขึ้น ข้อต่อมาของประโยชน์ในการทำ SEO นะคะก็คือเป็นโฆษณาที่มีต้นทุนต่ำค่ะ หรือถ้าสามารถทำเองได้นะคะ ก็แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำโฆษณาเลยค่ะ การทำ SEO นะคะ ใช้งบประมาณในจำนวนน้อย เพราะแทบจะไม่ต้องลงทุนเพิ่มมากนักเมื่อเทียบกับการทำการตลาดในรูปแบบอื่น นอกจากการเขียนบทความหรือการใช้คีย์เวิร์ดมาเป็นองค์ประกอบสำคัญของเนื้อหาบนเว็บไซต์ โดย Search Engine จะรวบรวมข้อมูลไซต์ของคุณทุกวันตลอด เจ็ด วันและ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยเราโปรโมทเว็บไซต์ โดยดึงจากเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อคนอ่าน ทำให้คุณพบกับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆได้เช่นเดียวกัน การปรับปรุงคอนเทนต์ให้น่าสนใจ ทันต่อเหตุการณ์ แชร์เนื้อหาของคุณไปยังโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นการทำโฆษณาชั้นดี โดยที่ไม่ต้องเสียเงินจำนวนมากค่ะ ข้อได้เปรียบต่อมาของ SEO นะคะ เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดแบบ Inbound Marketing ที่ดีค่ะ การตลาดแบบ Inbound Marketing นะคะ ค่อนข้างได้รับความนิยมในปัจจุบัน โดยมีหลักการทำงานก็คือ การดึงลูกค้าจากภายนอก หรือใช้ลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ด้วยการทำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คน เพื่อสร้างความน่าสนใจ และดึงดูดกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เป็นการค่อยๆ สร้างตัวตนที่น่าเชื่อถือ จากนั้นเมื่อคนเริ่มรู้จักและไว้วางใจผู้ให้บริการมากขึ้น ก็พร้อมจะเข้ามาเป็นลูกค้า และอยากซื้อสินค้าหรือบริการของแบรนด์เหล่านั้นนั่นเอง โดยลักษณะของ Inbound Marketing นะคะ อาจจะอยู่ในรูปแบบเว็บไซต์ หรือแฟนเพจ SEO กับการตลาดแบบนี้นะคะ จะเน้นที่การทำให้กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย พบเจอเว็บไซต์ หรือหาสินค้าของคุณได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะแตกต่างกับการตลาดแบบ Outbound Marketing หรือการตลาดแบบผลักออกไป โดยการใช้การทำโฆษณาเพื่อการกระจายสื่อไปยังคนจำนวนมากนะคะ นักการตลาดโฆษณาสินค้าและบริการออกไป โดยเน้นที่จำนวนคนพบเห็นมากกว่าความสนใจของผู้ซื้อ หรือเน้นไปที่การทำให้ผู้คนรู้จักสินค้าหรือบริการของคุณ สำหรับตัวอย่างของ Outbound Marketing นะคะ จะได้แก่ป้ายบิลบอร์ด บอกอีเมลต่างๆ การโทรเสนอขายทางโทรศัพท์ การทำ telemarketing นะคะ หรือแม้กระทั่งการทำโฆษณาออนไลน์ ที่ไม่ได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเอง เป็นการโฆษณาสินค้าที่ไม่ได้เกี่ยวกับความสนใจของผู้ใช้โดยตรงค่ะ ดังนั้นนะคะ หากต้องการเข้าถึงความสนใจของลูกค้าได้ตรงใจผู้ซื้อมากขึ้น หรือต้องการให้เว็บไซต์และร้านค้าของเราโดดเด่นขึ้นมาในโลกออนไลน์ สามารถเข้าถึงได้ง่าย เป็นตัวเลือกอันดับแรกๆของผู้ซื้อ SEO ค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ดีต่อผู้ประกอบการ และนี่คือนะคะ เหตุผลหลักว่าทำไมการทำ SEO มีประโยชน์อย่างไร สำหรับธุรกิจที่ยังไม่ได้ทำ SEO ในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะตกขบวน และพลาดโอกาสทองในการขยายฐานธุรกิจก็เป็นได้ค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะ สำหรับพอดแคสต์นี้ สวัสดีค่ะ